สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่วัดโบสถ์ในเมืองปทุมครับ ตรงนี้ก็จะมี food stall เยอะมากเลยครับ คนเยอะจริงๆครับ บรรยากาศคึกคัก บรรยากาศดีครับ Very, very good atmosphere, very hectic. It has loads of fragrances. For instance, the famous pad thai here in Pathum. Here are some other local Thai delicacies, for instance, sticky rice. Here we have Thai fish cakes, which translates to Tot Man Gung, which is very good. There's even a popcorn stall right there. ข้าวโพด ป๊อปคอร์นครับ ผมมากินแล้วครับ อร่อย อร่อยจริง ๆ ครับ บรรยากาศดี บรรยากาศดีครับ ตรงนี้มีร้านน้ำส้มครับ น้ำส้มคั้นมีน้ำส้ม orange juice อร่อยมากจริง ๆ ครับ ในวันร้อนแบบนี้เหมาะมากเลยครับ ชื่นใจจริง ๆ ครับ ชื่นใจจริง ๆ ครับ ตรงนี้ก็มีร้าน ขนมจีนครับ ขนมจีนอร่อยอร่อยครับ <laughs> ตรงนี้ก็มี Thai food ร้าน
ฟู้ดไทยฟู้ด ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
อ่า อันนี้แกงอะไรโยมพี่
โต
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานลูกไทยพี่ตรงนี้มีร้านชานมไทยครับ
Milk tea
milk tea ใส่กับน้ำแข็งชื่นใจจริง ๆ ครับ โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
อ้าวลองชิม
นี่คืออาจารย์แห่ง
ชิมข้าวโพด
milk tea ที่ประเทศไทยครับ
ครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อร่อยมาก
ประจำคุณยายเสียแล้วก็ยังให้ลูกหลานทำต่อ
โอ้โห
โอ้โห
กี่ปีแล้วเอ่ยสุดยอด
สูตรอมตะสูตรอมตะ
ครับ
กี่ปีแล้วอะครับ
ก็เป็น10แล้วนะ
10 ปี
ยายก็คนที่นี่
อ๋อยายกรุงเทพ
ยายก็เสียตั้งแต่ยาย 93 มรณะไปแล้ว
เป็นไงบ้าง รสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อยชื่นใจครับ คือร้านก๋วยเตี๋ยวในวัดโบสถ์ครับ
อ้าว
ฮะ
พูดอะไรต่อ
พูดอะไรต่อเหรอครับ ตรงนี้ดูมีขนมจีนแกงเขียวหวานครับ
เอาขนมจีน น้ำยาปลา
น้ำยาป่าก็มีด้วยมีทุกอย่างเลยครับร้านนี้
อ่ะเดี๋ยวแวะมากินใช่ไหม
เดี๋ยวแวะมากินครับ
ไป ส้มตำ
ส้มตำก็มีด้วย
ปาปายาอะไร ปาปายาอะไร
papaya salad
อ้าว ลีโอต้องกินนะ
โอ้ไม่เป็นไรครับ
อ๋อไม่เป็นไรนะ
แค่มาชมวิวครับ <laughs> กินเกือบทุกร้านจุกมากครับ
ไล่กินทุกร้านเลย จะจุกแล้ว
papaya salad ครับ มีทุกอย่างเลยครับ
มีอะไรบ้าง อันนี้ตำอะไรเอ่ยตำไทยอ่ะ ตำปูปลาร้า
ตำปูปลาร้า
สักถ้วยโยมพี่
แล้วก็
ก๋วยเตี๋ยวมือหนึ่งแห่งวัดโบสถ์ครับ
มือหนึ่งเลย
หลายๆท่านครับไม่ว่าจะเป็น
น้ำตก
นี่เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวอะไรนะครับ
แล้วเมื่อสักครู่ท่านพระอาจารย์ก็ได้แจ้ง
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกครับ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกครับ
ไว้แล้วนะครับว่าเวลาลำดับการนั้น
นี่อ่ะถ่ายก่อน
น่ากินมากเลยขอบคุณ
เดี๋ยวจะล่วงเลย
โอ
ครับ
เวลาไปมากพอสมควร
เค
เชื่อว่าอร่อยครับ
มาร่วมงาน
อ่ะ
มุทิตาจิตนะครับบำเพ็ญกุศล
เป็นไง ยกนิ้ว
ยกนิ้วไม่พอครับต้องถือ
คล้ายวันมรณภาพ
ซุปด้วยครับ
ของพระครูบวรธรรมกิจนะครับท่านก็
โอ้โห โอ้
ซดเลยครับซดเลยครับอร่อยมาก
54 ปีแล้วที่พระเดช
อร่อยนะ
อร่อยมากต้องมาวัดโบสถ์ที่เดียวครับ
พระคุณท่าน พระครูบวรธรรมกิจ
วัดโบสถ์เลยทีเดียวเลย
ได้มรณภาพไปนะครับเป็นสุดยอดและเก
ฟรีอีก ฟรีอีกไม่เก็บเงิน เป็นไงครับ
จิอาจารย์ดัง
หมูเป็นไง
ของจังหวัดปทุมธานีซึ่ง
กินอิ่มจังจังอยู่ครบ
โอ้โห
พระครูบวรธรรมกิจนั้น
น้ำซุปเป็นไง
ท่านได้อุปสมบทที่วัดบางนา
แซ่บแซ่บ
แซ่บเลย
อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี
อร่อยครับ ชื่นใจ
และได้เรียนศึกษา ภาษาบาลีภาษาขอมที่วัดชัยสิทธาวาสจากนั้นก็
อืม อร่อยมาก
เดินทางเข้าไปศึกษา
นี่แบบไม่มีน้ำจิ้ม
เอาแบบมีน้ำจิ้มอ่ะ
ไม่มีน้ำจิ้มได้ไหมครับ
อ่ะ
เผ็ดแล้วเริ่มเผ็ด วันนี้มาร้านลูกชิ้นร้านที่สองแห่งวันนี้ครับ
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
นี่ด้วยเหรอครับ ร้านนี้มีขายขนมไทยครับ
ขนม
มีหลายแบบจริงๆครับ นี่มีบลูเบอร์รี่
สักชิ้นอ่ะลีโอชอบอันไหนสีอะไร อ่ะพูดเป็นภาษาอังกฤษ
So today we have a large assortment of desserts. This is in Thai, it's Foi Thong, which is a Thai delicacy. Here we have some very artisanal food. So this looks very appealing to me. So it seems to be a sponge cake with a layer of cream and a sort of blueberry gelatine, which looks very appetizing. So
Which you like?
I personally like this one. Equally, this looks very interesting as well. It seems to be also a chocolate sponge with a strawberry on top.
อ่า
So
โอเค
come to Wat Boat and choose your own. ครับ
<laughs> อันนี้
ผ่านครับผ่านครับ
<laughs>
ชั้นหนึ่งครับ
ที่อังกฤษไม่มีกิน ต้องมากินที่เมืองไทยอย่างเดียว มารสชาติเป็นไง เป็นไงครับ รสชาติเป็นไงครับ
รสชาติเหมือนลูกชิ้นเลยครับ
อะไรนะ
เหมือนรสชาติของลูกชิ้นครับ
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดมีหวานมีเผ็ดมีเปรี้ยวมีหมดเลยครับ
โอ้โห
อูนามิ
อูมามิ ร้านไหนร้านไหน แนะนำหน่อย
ร้านนี้ครับที่วัดโบสถ์ครับ ขอแนะนำจริงๆเลยครับตรงนี้เขามีปิ้งครับแล้วก็ตอนเสร็จจุ่มน้ำซอสใส่ถุง
อ่า
กินสะดวกสบายครับ
โอ้ โอ้โห เดี๋ยวเราจะไปร้านอื่นต่อใช่ไหม
สาธุ เดี๋ยวไปร้านอื่นต่อครับมีอีกหลายร้านตรงนี้เลยครับยุ่งๆครับ
ครับ ครับ
Here we are in Wat Boat again. Here is the food stalls. Everything here is of course for free.
อ่ะหยุดก่อน นี่ดู อือหือ
บรรยากาศคึกคักมากเลยครับ มีหลายอย่าง สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ใน Thai Traditional Medicine Clinic ครับ ที่เปิดที่วัดโบสถ์ครับ ตรงนี้อยู่กับ
หมออำนาจ
หมออำนาจครับ
นายแพทย์อำนาจชัยชลทรัพย์
ครับ
This station is a traditional medicine unit. Today the three service unit. First, massage about 30 minutes. Second is a hot compression Thai herb formula for knee pain or osteoarthritis of knee. The third for eye compression by hot herb for relief about tension headache and office syndrome. If people are interested in combination of complementary alternative medicine, our team are pleased with my service.
That sounds very interesting. I do have office syndrome, so perhaps let's try and take a massage.
Short torso, but a long legs with a kind of a play sport. But you are prone to problem of a low back
Yep.
and shoulder.
Big problems, big problems.
And sport. You play many sport. You should try one of the best, one of the suitable for you.
Okay. The best massage here in Thailand, Wat Bot. Oh.
นอน
เออ
นอนคว่
นอนคว่ำเหรอครับ ได้
โยรู้สึกไงบ้าง
อืม
ตายยัง
กำลังครับ
มีอะไรจะสั่งเสียไหม
สั่งเสียคือ
อธิบายไปด้วยเลย
So currently I'm lying face down with a Thai masseuse with what seems to be a hammer and sickle. So hopefully I'll still be alive by the end of this.
สลักเส้นนะคะวันนี้
Salaksen, which translates to English as hitting the pressure points. Oh. Full body massage.
รู้ใครนวดให้
In Thailand only.
เป็นไงลูก
เป็นไงบ้าง
Interesting ครับ
รู้ไหมจะได้ไปนวดให้คุณพ่อไง
เออ
สงสารคุณพ่อครับ
เออไม่แรงนะไม่แรงไม่เป็นไร
ไม่ต้องไปสงสารเขาเลย
ไม่เป็นไรนะคะถ้ามันไม่แรงนะคะ
ครับ
เพราะว่า
สบายไหม
มัน
มันจะ
จริงๆตอนเห็นตอนแรกอ่ะมันก็น่ากลัวอยู่แต่มันก็สบายดี
มันเหมือนกับในอันนี้สลัก
อันนี้สบายไหม
สบายมากครับ
นี่
มันเหมือนกับว่าเราเป็นรูปปั้นอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเราแกะสลักมันออกเอาคือเราเอาคอนกรีตออกเงี้ย
นี่เราลงน้ำหนักเยอะไหมอย่างนี้
ไม่เยอะ
อันนี้ได้ใช้กล้ามเนื้อ สลักเส้นมันจะมีต่อเส้น คือสลักแล้วก็ใช้เน้นเป็นจุดๆออกไป อันนี้ก็จะเน้นละ
โยทำไมเงียบแล้ว
เงียบเหรอครับ
คืออะไรจะหลับแล้วคือผ่อนคลายขนาดนั้น
ชาครับ
มันเหมือนกับเปรียบเสมือนรูปปั้นนะคะเราแกะสลักให้มันออก
เดียวคือรูปปั้นนะ
อ่า
ลูกปั้นฟินาเล่ ดีมากครับขอแนะนำจริงๆครับ
เหรอ
ไม่สวยเราก็จะแกะมันออก
อ่า
ทำได้กระทั่งหน้าเลยนะหน้า
ครับ
เป็นไงบ้าง เอาน้ำลายไหลเหรอเราอะ เอาโคโรนาไวรัสน้ำลายไหลเลย
ครับ